นธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก
เป็นสิ่งที่
ปฏิบัติได้และให้พ้นได้ไม่จำกัดกาล เอ หิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอ ปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจ ตังเว ทิตาโพ วิญญูหิ ติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้
อันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโรมะเส
สวากขาต ตา ทิคุณาโยภวะเส นะเสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โย มัคคะปังกปริยัติวิโมกขเพโท เป็ นธรรมอัน
จำแนกเป็น
มรรคผลปริยัติและนิพพาน ธัมโม กุโร ตัมปตนันตังทคา ริตา ริ เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันธรรมหังตมหารังวรธรรมเมตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระ ธรรมนั้นประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโม โยสัมภปานินังสารนังเขมมุตตมัง พระธรรมใด เป็นสรณะ อันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุ ติยา นุสติทานังวันทามิตา สิเรนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้ พระ ธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงเก้า ธัมมาสาหังสมิทาโส วา ธัมโม เมสา มิกิสโร ข้า พระเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า ธัมโม ทุกขัส สกา ตังจวิทา ตา จหิตัสสเม
พระ
ธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสะ นิยาเท มิ สาริรันชีวิตันจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้ แด่พระธรรม วันทันโต หังจาริสา มิ ธัมมังเส วะสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นาทิเม สรณังอัญญัง ธัมโมเม สรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้า ไม่มี พระธรรมเป็นสรณะ อันประเสริฐของข้าพเจ้า เอ เตนะสัจจวัจเจ นะ วะเต ยังสันตุสังสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญใน พระศาสนา ของพระศาสดา ธัมมังเม วันธรรมา เน นะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา
ข้า
พระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ ปันไป บุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มา เนสุตัสสะเต ชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้ มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเหตุแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป